เปิดงานอย่างเป็นทางการอลังการขบวนแห่โคมแสนดวงที่เมืองลำพูน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักท่องเที่ยวคึกคักงานจัดยิ่งใหญ่ยาวนานกว่าทุกปี วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน นายวิวัฒน์ อินทร์ไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดงาน เทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นายปรีชาสมชัยปลัดจังหวัดลำพูนหัวหน้าส่วนราชการ นายวีระเดชผู้พิสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน หน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมทั้งอำเภอทั้ง แปด อำเภอเข้าร่วมในพิธีเปิดอย่างพร้อมเพรียง ก่อนเริ่มพิธีเปิดปลัดจังหวัดลำพูนนำหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงตัวแทนจากทุกอำเภอร่วมเดินขบวนแห่โคมอัตลักษณ์วิถีล้านนาตะวันตก ภายใต้ชื่อ เทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่มาร่วมชมขบวนอย่างคึกคัก ขบวนแห่โคมได้ตั้งเรียงรายตลอดถนนรอบเมืองใน เคลื่อนขบวนจากแยกประตูลี้เลี้ยวซ้ายตามถนนอินทยงยศผ่านหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ก่อนเลี้ยวขวาสู่ถนนรอบเมืองใน และเข้าสู่วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร การจัดงาน เทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนในจังหวัดลำพูน รวมทั้งกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง ลำพูนเชียงใหม่ลำปางและแม่ฮ่องสอน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และเข้าใจในอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมล้านนา ผ่านกิจกรรมประเพณีโคมแสนดวงพร้อมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพื่อให้เทศกาลโคมแสนดวงเป็นจุดหมายหลักในการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ทั้งนี้จังหวัดลำพูนมีแผนผลักดันให้เทศกาลโคมแสนดวง เป็นประเพณีประจำกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งและต่อยอดสู่ระดับนานาชาติ เพื่อส่งเสริมคุณค่าความโดดเด่นของวัฒนธรรมล้านนา และสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างยั่งยืน สำหรับกิจกรรมภายในงานปีนี้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงเดือนมกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีกิจกรรมสำคัญในแต่ละเดือน อาทิ ขบวนแห่โคมล้านนา พิธีถวายโคมแด่องค์พระธาตุหริภุญชัย พิธีอุทิศถวายโคมแด่พระนางจามเทวี เทศกาลดนตรีและศิลปะ Lamphun Art and Music Festival ประเพณียี่เป็ง กิจกรรมตลาดวัฒนธรรมถนนสายวัฒนธรรม Night Market at ลำพูน งานสักการะพระนางจามเทวีและงานฤดูหนาวจังหวัดลำพูน รวมถึงกิจกรรมลานบุญล้านนาและงานสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกหลายรายการ จังหวัดลำพูนจึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ เดินทางมาร่วมสัมผัสความงดงามของแสงโคม และร่วมสืบสานประเพณีอันทรงคุณค่าของล้านนา ในงาน เทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่และต่อเนื่องยาวนานที่สุด